You have defeated an enemy. An ally. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. An enemy has
Push back.
dominated. An ally. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เอาละครับก็ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ มา กว่าจะได้เล่น offlane นี่ก็ ยากพอสมควรนะช่วงนี้จับแต่โรมมิ่ง ก็ตอนนี้มาเล่น แพนด้า offlane นะครับ ก็ก่อนรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนั่นแหละมา เอา <laughs> มาฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อพลาด คลิปใหม่ๆของช่องนะครับ ก็ มาเจอกับล็อกซี่อีกกูจะรอดไหมวันนี้ นาทีนี้ <laughs> อะไรเพื่อด้วยครับวิปตานี้แล้วก็ คือ ไอ้เว้ย <laughs> แย่งแม่ง ก็ มี เอลสุยืนเลนนะครับตอนนี้คือวิปเขาไม่ค่อยพอใจครับแบบ เจอเอลสุ ใครก็ไม่ค่อยอะไรทั้งนั้นเลยครับเพื่อนนาทีนี้มา แย่งอีกตัวหนึ่ง <laughs> ก็ เจอเอลสุนะครับ คือมัน เดี๋ยวก็ดูไปครับเกมจะเป็นยังไง กลัวไม่น่าจะรอด อะไรวะกูโดนหมีเผาซะละ เฮ้ย โดน เป็นหมีย่างซะละนาทีนี้ โอ้ โอ้อะไรกันวะ ของเกมไม่ทันเริ่มเลยเพื่อน ไปบอกเขาทำไม
Never stray from the path to enlightenment.
เลื่อนไปรถเลยครับ คือ มึงจะหนาไปไหนเนี่ย
Shoot. Did I turn off the stove?
เพื่อนใจเย็นเพื่อนเฮ้ยโดนดึงว่ะเฮ้ยนาทีนี้ มากูหนีก็ละกูโอ้โห โอ้ เกือบไม่รอดครับ ก็ ต้องเคลียร์เลนก่อนนะกลับบ้านไม่ได้ เฮ้ยเพื่อน ไอ้ป่ามันมาช่วยเราเคลียร์เลนอยู่ใจเย็น โอ้โหวาร์ปใส่หน้าด้วย มันจะหยามไปไหนไอ้ล็อกซี่ มาขอตอดสักหน่อย เฮ้ยเพื่อน โอ้โหมันหาเรานะเนี่ยดูจากการเดินแล้ว โอ้โหวาร์ปใส่ด้วยเอ็งจะกวนตีนอะไรขนาดนี้ไอ้ล็อกซี่ ไอ้เวทมา ดูครับความมือของมันโอ้โห กูระเบื่อเลยเจอแบบนี้ มาขอสักหน่อยเพื่อนโอ้โหเช็ค damage ดูแล้ว อุ้ยไม่ได้ <laughs> อุ้ยอุ้ย โอ้ยขอโทษขอโทษเพื่อน โอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าไปยุ่งกับมันเลย ก็ โอ้ย โอ้สุดยอดไปเลยครับนาฬิยาเรา ไอ้นี่ก็ เลือดก็เยอะเหลือเกินจะทำอะไรได้วะเนี่ยตอนนี้
Never stray from the path to enlightenment.
เฮ้ย กลัวละมันเงียบๆโอ้โห มาแบบ ฟูฟับมาเลยนะครับ ป่าเขา ป่าเรานี่ละละล้าอยู่ <laughs> ปวดหัวเลย
I can't fight on an empty stomach.
มา เพื่อน โอ้จะรอดไหมวะเนี่ยโอ้ย มันมาแบบนี้หลายรอบแล้วเนี่ยครับป่าแบบโอ้โห จ้องจะเอาเราอย่างเดียวเลย เฮ้ยมึงรู้จักกูเหรอมึงอย่าเอากูเลยเพื่อน เพื่อนมาป่า
Shoot.
เราต้องเคลียร์คลิปให้ได้ครับตอนนี้มา อุ้ย ก็ ยังดีนะครับไม่เสียป้อม
I'll just take a breather.
โอ้โหไม่ทันวะ <laughs> ดูเลือดป้อมอย่างกับเม็ดข้าวเฮ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก หวี สวยเพื่อน ได้ป้อมด้วย ทีนี้ยังไงครับข้างบน โอ้โหไม่น่ารอดนั่นนะ โอ้เพื่อนเรา <laughs> โอ้ป่า มึงออฟไป <laughs> มึงออฟไหมป่า มานาทีนี้โอ้โห หล่อไปทีนึงครับอันติฟิกเกอร์เวนเอ้ย <laughs> โอ้ยังไม่ลงเอ้ยยังไม่ขึ้นมาอีกเลยวะ <laughs> มึงจะเป็นออฟใช่ไหมป่าได้กูเป็นป่าให้ โอ้
Never stray from the path of enlightenment.
สวยครับแช่ตั้งนานยังไม่ได้ป้อมเลย ไม่ทันหรอกน้อง ข้ามันพลิ้วนะเว้ย เอา นาตาย่าเรา ดูข้างล่าง 2-1 ครับเอ้ย 2-2 แล้ว มาเพื่อนสลับเลยแล้วกัน นาทีนี้ เอา โอ้ยอะไรกันวันเนี้ย
I turn off the stove.
<laughs> ดีไม่มีคนโทรมา
An ally.
เฮ้ย มานาทีนี้ เอ้ยได้เว้ยได้เอากูจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยเอ้ย เฮ้ยเอ้า <laughs> เฮ้ย เอาอ๋อไอ้ไบค์มันอันนี้พอดี โหทำเป็นเล่นไปครับ ไปล่างทีกลางทีครับป้อมไม่แตก เลย
Fight on an empty stomach.
โอ้
Your tower has been destroyed.
เอา เสียป้อมอีกต่างหากโอ้ยบ้าเอ้ย มา เราก็ เอาป้อมนี้น่าจะได้นะไม่ยากสักเท่าไหร่มาเอ้ย มา เอ้ย
Your team has destroyed a tower.
เอ้ย เอ็งเป็นป่าไม่ใช่เหรอวะ มันง่ายจังเนี่ย ดูคลิครับดูคลิ
An enemy has been defeated.
คีเด้งตลอดแบบนี้ก็ ตัวไหนก็มาเหอะ
An ally has been defeated.
ไอ้นี่อีกตัวหนึ่งเอง
An enemy has
จง เฮ้ยมา เอ้า <laughs> หายเลยครับแบบ คอมโบยังไม่เต็มด้วยซ้ำ โอ้บางจัดครับไบ แครี่ปลาแบบนี้เอลสุก็น่าจะยืนไม่ยาก แต่ว่านาทีนี้ แหม มา ขอลานะไบเองไม่ได้ ไหลหรอก นาทีนี้
An ally has been defeated.
แหม เอ้า <laughs> เอ้า อะไรกันวะ เอ้า
Kill.
นาทีนี้เอ้ยเอ้ยเป็นเล่นไปว่ะ
Triple kill.
เก็บ4ครับ ให้ตายเหอะ
Quad kill.
มาจะเป็นตัวที่5หรือเปล่าล็อกซี่เอง เอา
Your tower has been destroyed.
เหลือแต่ไฟครับนาทีนี้ <laughs> ตัวหายครับเหลือแต่ไฟ
Your team has destroyed a tower.
สวยครับ เอ้า มีกดไลค์ให้กันด้วยแน่ มา โอ้โหคือเราคิวไป
Your team has destroyed a tower.
9 ตัวครับแล้วก็ไม่ได้ช่วยใครสักตัวเลยนาทีนี้ <laughs> คือ โอ้ให้ตายเถอะ มาเพื่อนเอาคองกัน <laughs> เอาติใส่คองแม่ง
An ally has been defeated.
ได้อยู่ได้อยู่ยังไม่ต้องถอย อยู่ยังได้อยู่นาทีนี้
An enemy has been defeated.
สวยครับ เอลสูเรา ก็ไม่ได้ไกลอย่างที่คิดนะ เอาดึงว่าวไปทีหนึ่ง
Well met, friend.
มา ไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มไปครับ แล้วก็อุ้ย เอา <laughs> ทำอะไรของเองน่ะเอาโดนดึงอีกนาทีนี้เอาตายเลย โอ้โห ผมว่าเราน่าจะแรงสุดนะครับนาทีนี้เพราะว่าคือ เราคิวไป10 ตัวแล้วคือแบบดูเงินนะครับซื้อเกาะเกิดได้เลยนาทีนี้ มาเอา พลาดว่ะขอโทษ <laughs> ไม่โดนสักตัวเลย กะจะรอสักหน่อยได้เวเด้อกลายว่าโดนเสลมซะเงิน เพื่อนถอยก่อน เอาไอ้นี่มา เอาไอ้ไรมานาทีนี้ตายนะนั่นน่ะ เอา ตายว่ะ แต่เราไม่ได้คิวนะครับ เพื่อนถอยเอา เรียบร้อย ไม่น่ารอดครับ เอาแก๊กคิว ไบซะงั้นนะครับเราไม่ได้คิวเลยเมื่อกี้ โดดไปแบบเต็มข้อขนาดนั้นนึกว่าจะไม่รอด โอ้โห นาทีนี้ คลิปบ้าของนี่มัน ดันป้อมมาถึงขนาดนี้เลยแล้วเนี่ย <laughs> โอ้
Shoot. Did I turn off the stove?
มาคิวไปโหลนึงแล้วโอ้โห ไอเวนเอ้ยอะไรจะขนาดนั้น อุ้ย ไอไบค์ไอเวนมาตกใจหมดอุ้ยโอ้ยไม่ เอามีก่อเกิดวะลืม ไปไอ มา ตายไป เอลสูนะตายไป <laughs> เอา เฮ้ยเพื่อนมานาทีนี้อุ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้า <laughs> เฮ้ย แข็งกลางอากาศครับโอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้นเอ้ยมา skill 2พลิกเอ้ย ปัดใส่หน้าจออีกกูโอ้ มานาทีนี้ เป็นไงเป็นกันวะอุ้ย โอ้ยมีเคียวมีเคียว โอ้ โห ปวดมากครับเตียวเซียนแบบ เอ้าโอ้โห ไอ้กำแพงมันหนาขึ้นหรือยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อน
I can't fight on an empty stomach.
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเพื่อน เอาไอ้ไบค์ ไอ้นี่เห็นหน้าไปได้มา เฮ้ยยังมีเกาะเกิดแต่ก็ไม่น่ารอดตะกูนาทีนี้ โอ้ยเวนเอ้ย
Just take a breather.
สวยว่ะ ไอ้ คิกแหนกครับโดดมาใส่ skill ของนาตาย่าเฉย <laughs> ก็ตายไปดิเฮ้ย มานาทีนี้รอฆ่าก่อนเพื่อน
Defeated.
โอ้โห
Triple kill.
นั่นไงนาทีนี้
Quad kill.
ไงล่ะเอลสุเก็บ4ไปดิ ก็
An ally has been defeated.
จบเพื่อน เอา <laughs> เราติดคืออีก อย่างดีครับไม่เจอเอลสุไก่กา เกมนี้ มันก็แน่นอนอยู่แล้วไอ้เวรเอ้ยดูสิ คิวซะขนาดนี้ไม่ให้ได้ MVP ได้ยังไงไอ้เวน นี่แหละที่มาของคำว่าอ้วนผิวไอ้บ้าเอ้ย <laughs> มากดสักหน่อย ก็ เริ่มเกมมานี่โอ้โหน่าจะไม่รอดนะแต่ก็ได้อยู่ ครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งสั่นระฆัง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ